สบายดีพี่น้อง
หาเจอ แข่งกับทหารอยู่ใช่ไหมเออ
ไม่ ไม่กับท่านมาครบมาให้ลุงกินได้ไหม กินได้ ให้กินได้ ลุงกินได้
เบิดละไม่สี่แปดเท่านั้น
เบิดเลยเด้
เดี๋ยวยังเลย
อ้าวนี่เด้นี่ เท่แล้วบาน
ยักษ์อีกปฏิยังตีบ่ยากกันเนี่ยนี่นะ
ฮะ
ตัวนั้นปัจจุเส้นหนึ่งปัจจุพุ่นเส้นหนึ่งปัจจุพี่
<laughs>
มองมาสิ
มองละเส้น
ยายหลักมอง
เออ
โอ้ดอก มาขึ้นมาพี่ ก่อน เอิ้นบ่เอิ้นบ่ ก่อนมาพี่
จะเป็นซานเลยเหรอตัวนะ มีต้องข้างบ่ลูกกลม
ขังแล้ว
ฮะ
ขัง
ข้างบ่
มันจะงาม
โอ้ บันไดแบ่ขึ้นก็ได้
บ่ล้น
ขึ้นมา
อิหยัง กำลังเฮ็ดกันไดอยู่
มามาคนสิใกล้ให้นี่มาขึ้นพี่พี่
เฮ็ดบันไดให้อยู่นี่
มามานี่นี่
เฮ็ดบันไดแล้วแล้วมาเล่นกับแบ่เด้อ
มา นี่นี่นี่ ก่อนก่อน อี มามา มา นี่ใกล้ให้เลยนี่
อืม
ไปไป
อืม
นี่ก็พอดีนั่นมีลักษณะนี้
พอดีบ่ ฮะ
จะปูดล้วน
นี่แต่เปิด
เออ
มีแต่ปูนกับทรายอย่างเดียว
ไปตั้ม
เออ
ปูล้วน
ลงเข้าไป
ยองเข้าไปแล้วอ่ะ
เป็นอะไรแค่
อืม
ยองจะยอง เอาออกเลยโลดแห้งบางเขาได้แห้งที่กวดใช่อยู่
เออ <laughs>
คนหาสั่งยองก็ยอง
เอาไอ้จังแตะ เอาเขาเหยียบเด้
เทอีกเทปูนอีก
ตีนแบ่บริยัง
เออมันกัด <laughs> เออ ใส่เกียงเจ้านะลุงกลม ก็เดี๋ยวเอาเมื่อเลย
ใส่เกียงเห็นให้มันงามอีก
เอ้ย ปาดอีกแล้วฮะ
คัดมันอีกได้
เออ
นั่นให้แม่อีก
นี่คัดมันอีกได้
โอ้ยหัวตีใส่นะบอก
เออ
เมื่อยจะบอกด้วยตาเสียน
เอ็มรอด
กำลังเอ็มร้อยเอ็มร้อยออกฤทธิ์นี่
เออจะได้กันยังวันเปิดดิเออเฮ็ดเฮ็ดกันยังวันตอนนี้ถ้ามันยังออกรีบมันยังดีไปยังวะ
เออ อืม เขาผู้อื่นนะเขากินร้อยห้าสิบเพิ่นเนี่ยเฮ็ดรถสองร้อยห้าสิบ เอ้า <laughs> ตาโสดเอาแล้วห้อย <laughs> เออก็มีย่ำกับกลืนนี่
ขนมบ่หยัง
<laughs> อยากกินนะมามามันคาคอมาเฮ้ยลุงมา มันคาคอนะมา เฮ้ยลุงกินเซลมา มา มันคาคอ <laughs> ป่านน่ะอยากใส่เครื่องสอบบ่
ตีนเหยียบลงให้มันพุ่งไปเลยวะ
ฮะ
ยืนเหยียบอย่างเดียวนี่
เหยียบแม่ได้
อ้าวก็ตอกลงก็มันก็ลงแหละ
อีกน้อยก่อนแล้วก่อน
โอ้ยสิน สิน มาขอหินมาเฮ้อแม่จากสอบหนึ่งนี่
บ่ได้เลยสันนี้เนาะไอ้ทิ
อย่ากวดลงไปพี่
กวาดมาเฮ็ดหยังอันน่ะ
กวดขึ้นมานะพี่
เออทางลายอยากให้มันคุ้งเทิง
เออทั้งลุมน้ำแป้มก็ย่างมันทางนั้นนะ
อย่าให้มันถ่วมมัน
กวดขึ้นมาพี่ตะโก
เอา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 
เออบ่เบิ่งก็บ่
อ่าออกเลย
ก็ไม่ดันไว้ โอ้
โอ้ แบบมันก็
มันต้องตอกตะปูโลดเนาะ
ตอกลัด
เออ
ลัดหัวมันก็ได้เนี่ย
แบบมันก็ธรรมดาวะ <laughs> ปงเอาโละ
วางซื้อวางซื้อ
อืม
ไล่เอาลุยลุย
อ่ะถอยใส่รถนั้นนี่
อืม
มันแห้งแบบจะแห้งกี่คู่
มันสิลง
เออ
เท่าไรแห้งยังที่จะไปใช่ มันสิลง
ออกเบิดแล้วพี่ปูเด้อเอาเด้อพี่
เออก็ยันปูนลุมตื้อ เออ
มื้อนี้วันขานบ่ โอ้รถเข้าไปลงตลาดแล้วพู
ตามใช้
มันดง
มันดง เจ้าทาไปแล้วมันชุกนะเจ้านั้นมันใกล้
เออ แรงวันศุกร์นี่
เออ ไหน
อ้าโธ่เฮ็ดเองเต็งอยู่ มุงแล้วปูแล้วเลย
เอาแบบแตกไป
อ้าวอืม แบบกระท้อยเข้าท้อยออกก็ได้ <laughs> แบบปูนสร้างกลมนี่บ่ธรรมดาเด้อ ท้อยเข้าท้อยออกก็ได้
ใส่รีโมท
เออ
เนี่ยระบบเลื่อนเลย
อืม
ไม่ คงมีแต่ปูนเหรอ
กวาดขึ้นได้ลุง
กวดมาจะกวดลงแล้วก็คัดมันพ่อ
เออ
ที่จะกวดลง
กวาดหืนเออ
มันเจอทางมันทางนั้นนะ
โอ้ยได้อีกดอกแม่
เอาน่าๆๆๆเบออก
ไม่มาตอกด้วยฮะ ไม่มาดู
ต่อบันนี้นะหลงมั้ โมเมนต์ว่ามันขึ้นบ่ได้ดอกแบ้นะแต่ผมให้มันสูงทางนี้ให้มันต่ำมาทางนี้
อืม
เออเออ เดี๋ยวจะเอาไม้ลงตอกลงตอกตอก
โอ้มันบ่ได้ลงกับพ่อบ่
เอาพอพอพาไปเบิ่ง
โอ้โห แก่นใจน่าจะจ่อยกูตอกรักอีกเด้
มันบ่ลงได้ลูกกลมตะปูซี่ได้ยึดอยู่เทิงนะ
อ้าวพวกนี้นะ
ขึ้นมาขึ้นมา เออขึ้นมา
ขึ้นบ่
ไหว
บ่ขึ้นมันบ่ยันมันคายมัน
ขึ้นมา
ให้แม่มานอนก่อนจะขึ้น
กวดขึ้นมากวดขึ้นมาจะกวดลง
อย่ากลัว <laughs>
เองมากวดแต่ที่ลงไปอีกแหละ
บ่ได้ได้อีดอกคำนี้นะ
ได้อยู่เป็นยังไงครับมันบ่เทิง
คนเนาะ
บ่ฮักคนขึ้นยังบ่ฮัก
ได้
พูดเดียวมาหักเนาะของตะปูอือ
เท่าเอ้ย คนขึ้นยังบ่ฮักได้นี่นะ
แม่น
ก่อน
ต่อก็ต่อสั้นๆนึงบ่ได้ต่อยาวดอก
เออนั่นแหละจ้ะ
ขึ้นมาพี่
ตะปูตะปูสี่บ่ต่อค่ะ
เออ ตะปูสี่ตะปูสามนำเข้าไป
อืม
ขึ้นมาพี่
พูดถึงจะบ่อ่อน
คนขึ้นยังบ่อ่อน
เห็นว่าตะปูตะปูมันก็แน่นๆขอโทษเนาะ
มาขึ้นมา
เอ้ย
ได้เลยเลย
แต่บันไดเฮือนเขายังต่อเด้
แม่นปูมันบ่ถึงเนาะ
เออบันไดเฮือนเขาก็ต่อได้
อืม
หินบ่พอ
ไปคุดเอาว่าดิ
ผมคุดได้เขามันดินถมหมดเลย
ขึ้นว่าย่านตกบ่
ถ้าไม้บาดนี้
ไปขึ้น
มายังไม่
ไม้ยังบ่มา
เออ
ยืนขึ้น
มันสิมาสะตัวถาใหม่เนาะ
ยืนขึ้นพอจะขึ้น
แม่น
อืม
อย่าพาไปอย่าพาไป
เออแล่นโลดแล่นโลด
ตกลงไปเดี๋ยวบริซื้อก้อนนะ
อืมซื้อหยังบาดนี้ ใครดอกบ่ได้ปาดิน เกือบได้เมื่อกี้นี่ขนมค่าคอ
เนาะ
<laughs>
กระดกเสร็จแล้วกระดกไปเสร็จแล้วว่ะ
เออป่าบอกแก
เออ
ยันตีมันบ่ลงบ่
เออ
เออ ขนมเป็นชิ้นเยอะ
บ่ขนมเป็นก้อนนั่นแหละกลืนเลยเด้
โลดเต้นโลด
นาก็ได้
พร้อมสิฮุกกลัวมาอยู่กับผัวแล้วแม่นบ่แม่
อ่า
แสดงยังหมดได้แค่
แกนนะ
ยังบ่ได้แข็ง
สร้างมาเชื่อมาเด้อมื้อนี้
อืม
ยังมาบ่ได้มันบ่ทันแค่
ตีนบันไดบ่ทันแข็ง
ตัวก็กลับไปเลย
บอกแข้งกระส่างพวกอีแม่แข้งตลอด
ว่า
เนาะแม่
เรียนรถไปลง
เรื่องคันใดมันก็อยู่หลุมพี่บ่
อืม
<laughs>
กาดคันมันคันใดบ่แข็งหาเบียดคือทางอื่นบ่
ข้าวคิดบ่ ข้าวคิดไปบ่ได้แล้วทางนี้เนาะโอ้
อันใด
เอาบ่ได้ใส่ซาวไว้ติดตัวนี้นะ
ทางได้รถอันนั้นก็ขึ้นมาอีกแล้วนะ
บ่
มันเป็นหยังฮะ
ทางบดี
อันใดบ่
ทางบดี
บ่ได้ใส่อันนี้
ฮะ
บ่ได้ใส่อันใหม่ข้ามไว้บ่ตัวนี้
อยู่ตั้งแต่ยาอันไหนก็ได้
บ่แข็งตัวนี้
หึ
เอาเฮาตัวนี้มันแข็งอยู่
เบิดมือละช่อง สองคน โอ้
อืม
พูน
เสี่ยวเอาไป
เองนักหนัง
บ่
นี่เด้อนี่เนาะ
ใคร
กันว่า
เสี่ยวเอาไปอีกว่านี่ครึ่งซอง
เสี่ยวไปว่านี่ก็ชอบ
เออ <laughs> เมียหายอยู่คือบ่ไปน้ำมันจ้าว่าซั่น
อืม
อีกแล้ว
เสี่ยวไปเลยก็
แล้วก็สิขึ้นไปแบบนี้แม่นบ่
แม่นแล้ว
เบรก
น้ำ น้ำ
สวัสดีปะลุง
น้ำ
ตุ้ยตุ้ยใส่อยู่
แขบแม่แป้น
ฮะ
แขบแป้นมันน้องมีเห็ดกันเลย
เออสิแค่แป้นนั่นแหละบัดนี้ก็
ผมไปได้แม่
เอารุ่นแบบผสมมาพร้อมแล้วนะทั้งหินทั้งทราย
เออ
มันบ่มีหินเนี่ย
มีแต่ทราย ฮะตบลงแล้วพ่อ
ได้ก็ตอกตะปูนี่บ่มันบ่มีตาบ่เหรอ บ่
อันยังบ่ถูกบ่
จะมันซาด
มันตอกไว้เถื่อพวก
มันต้อง
น้ำบ่
ตอก
บ่บักไก่บ่บักไก่
ตอกไร้เถื่อกับบ่ว่าดอกมันเซลไปทั้งสองดอก
บ่บักไก่จอกอ่ะ
น้ำบ่
จะมันซาด
ปลาปะ อืม
ไหนงามบ่
ปลาจะไม่นอนพี่บอก
งามบ่ลูก
อืมใกล้กันนี่
อืม
บอกละปลาจะมานอนพี่บอก
โอ้ยสิมาผูกเปนอนเย็นแล้วบาดนี้
พอดีโหลงสิออกเลยเนาะ
เออ ถ้าแม่นเพาะปามยามเกี่ยวข้าวยันคนบ่อยู่อยู่ในเถียงฮะ
มากินข้าวอยู่พี่บ่
เออ
โอ้ยเปิดดีใจ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
ระวังหัวหวัดเสา